ได้มาตอนเย็นมานานแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอ่า ก็หายหน้าหายตาไปเลยเนาะสำหรับ Yonk happy share สำหรับแบบในช่วงเวลาแบบตอนเย็นเนาะก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆเอ่อหลายๆบ้านแล้วก็เอ่อ วันนี้พอมีเวลาแล้วนะคะ ก็จะขอมาแบบเออดูให้กับตัวเองหน่อยอาเอาบ้านตัวเองคืนนิดนึงทุกคน วันนี้ยงจะมาทำบาร์บีคิวนะคะทุกคน อันนี้ยงก็หมักหมูกับน้ำซอสบาร์บีคิวไว้เรียบร้อยแล้วอ่าฮะ ก็เราก็เตรียมไม้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไม้เสียบปลาดุกนะคะทุกคนอือฮึ ก็วันนี้ไม่ได้ตั้งหลังบ้านนะ เพราะว่ามา เมื่อวานเนาะพอตั้งแล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือนถูกปิดการมองเห็นยังไงก็ไม่รู้อะสวัสดีพี่ปฐมพรค่ะ วันนี้ยงชวนพี่ปฐมพรมากินบาร์บีคิวบ้านยง แต่ว่าเอ่อ ยงจะเสียบเองนะคะอ่าฮะ นี่ค่ะ อันนี้ยงก็เตรียมไม้ไว้แล้ว เตรียมไม้แล้ว อันนี้จะเป็นไม้เสียบเอ่อพี่ปฐมพรรู้จักดี ไม้เสียบปลาดุก ไม้เสียบปลาดุกย่าง วันนี้ก็จริงๆมะเขือเทศอ่ะมันควรจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันหาไม่ได้นะคะ แล้วก็เลยเอามะเขือเทศที่ตัวเองกินอยู่เป็นประจำมาใช้ก่อน อืม ใช้ได้ เดี๋ยวจะขอหั่นพริก อันนี้พริกอะค่อนข้างเหี่ยวแล้ว เพราะว่าซื้อมาหลายวัน โอ้โห เหนียวจริง แต่เหนียวเหนียวอย่างนี้ก็ดีนะทุกคน อือฮึเดี๋ยวหั่นพริกเป็นชิ้นๆหน่อย อืม เราก็จะทำการเสียบบาร์บีคิวกันนะคะทุกคนวันนี้ อืม ก็จะมีการย่างบาร์บีคิวค่ะ อืม แต่ก่อนยุงก็จะขึ้นรันเวย์ค่อนข้างที่จะบ่อย ก็มาระยะหลังที่เราต้องไปให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆก็เลยเซาๆตัวเองไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็พี่ๆเพื่อนๆก็ผ่านกันหลายบ้านแล้วนะคะ ยงก็เปิดบ้านใหม่มาแล้วนะคะสำหรับ Yonk Happy Eat อ่า แต่ว่ากำลังค่อยๆเก็บ เอ่อ เขาเรียกว่าเก็บการเดินทางของ Happy Eat อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คืออีกเครื่องนึงคือชาร์จแบตก็เลยมาขึ้นตัว Happy Share แล้วกันทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ยงหมักด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าตัวของเหมือนเอามาทำสเต็กอะ ตัวที่แบบเอาไปย่างสกิลได้อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อ่า อันนี้ก็พอหมักแล้วก็คือแช่เย็นไว้ มันก็แข็งโป๊ะเป๊ะไปหมดเลย อือฮึ อ่ะ ก็จะแลดูเงอะเงอะงะงะหน่อยนะคะ จริงๆแล้วเวลาเสียบก็ยงก็จะเสียบอันนี้ก่อนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มนต์ อ่า ยงกลับมาขึ้นตอนเย็น พี่มนต์แบบได้เจอยงแล้วเนาะ อ่าฮะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะแตกหรือเปล่า แต่สับปะรดอะแตกแน่ จริงๆอะ เอ่อ เวลาเสียบสับปะรดอะจะแตกตลอดเลย อ่าฮะ วันนี้ก็จะใช้อันนี้เป็นหมูนะคะ เป็นหมูสันคอนะคะ หมักกับซอสนะคะ ยงไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วยงจะไม่ถนัดค่ะ อือฮึ จริงๆอ่ะเขาจะใส่ เอ่อ เจ้าสับปะรดก่อน แต่อย่างที่ยงบอกนะ เวลาที่ยงเสียบสับปะรดทีไร พี่ๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าสับปะรดมันจะแตก แล้วก็ไอ้เจ้าเนี้ยเขาจะเอาไว้เสียบตรงจุกเพื่อความสวยงาม อือฮึ แต่วันเนี้ย เอ่อ การเดินทางของสับปะรดอะ ยงอะเริ่มปอกสับปะรดไว้ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่เมื่อวานแหละ อ่ะ ก็ดูอยากให้มันเหนียวเหนียวอ่ะ เพราะเคยแบบเสียบสับปะรดแล้วแบบสับปะรดมันชอบแตกอ่ะ ทุกคนเป็นไหม แล้วมันไปแบบโอ้ มันไปไม่สุดทางอ่ะ มันไปไม่สุดทางรักฉันเลย อ่ะ ก็จริงๆสับปะรดเอาไว้ด้านล่างก็จะดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อือฮึ นะ เจ้าแมว เจ้าแมวเหมียวตัวป่วนของยงมาแล้วทุกคน อ่ะ พริกนี่ก็จะใส่สองอันเลยทุกคน เพื่อความอร่อยอร่อยและความหิวแก่ใจของยงเอง อ่ะ อึ๊บ เสียบสับปะรดก่อนจะสวยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้ย แล้วก็ตรงปลายยงก็จะเสียบเป็นมะเขือเทศ โอ้ย มะเขือเทศกระเด็นใส่หน้า แต่ยงต้องเอาน้องแมวเหมียวตัวนี้ไปเข้าไปในห้องนอน อ่ะ นี่ได้แล้วทุกคนหนึ่งไม้ อ่ะ สำหรับบาร์บีคิวแม่น้องเลสวัสดีค่ะ น่ากินไหมคะ นี่นะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งไม้ค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวของยงเองทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสับปะรดมันจะแตกหรือเปล่าทุกคน พอยงเสียบทีไรสับปะรดแตกทุกทีเลย อืม เราค่อยๆนะคะทุกคน เพราะถ้าเกิดเอาสับปะรดไว้ด้านล่างจะสวยมาก อ่ะ สับปะรด แล้วก็ อ่า ใส่หมูนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ เสียบหมูไปจ้าทุกคน ปั๊บ แล้วก็พริกนะคะทุกคน พริกนี่ถ้าเกิดกลัวแตกก็อย่างนี้เลยได้นะทุกคนเนี่ย อย่างเงี้ยเลยได้นะ อ่า แล้วก็เสียบหมูจ้า พี่ๆเพื่อนๆ เสียบหมูเข้าไปอีก หมูนี่ยงใช้เป็นสันคอนะคะ เพราะว่ามันจะได้นุ่ม ไม้ใหญ่ค่ะ อ่า อันนี้ยงใช้เป็นไม้ เอ่อ อะไรนะ ไม้เสียบปลาดุกย่างใช่ปะ อ้อ ทุกคน นี่ อ่ะ มีความน่ารักไหมคะ กิ๊บเก๋นะคะทุกคน นี่นะคะ มีความกิ๊บเก๋ค่ะทุกคน อ่า นี่นะคะทุกคน BBQ ของยงเอง อืม น่ากินทีเดียว ถ้าเวลาเสียบแล้วมือมันก็จะเลอะนิดนึงนะคะทุกคน เวลากินสับปะรดตอนจบอะ มันจะฟินมากๆเลยสำหรับคนที่แบบกิน BBQ อะทุกคน นี่ อันนี้ต้องค่อยๆหมุนนะคะ เพราะว่าสับปะรดมันแตกง่าย มันแตกง่ายจริงๆทุกคน อืม เสียบไปเลยจ้า มันก็จะเสียบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคน อืม หมูอันนี้มีความเย็นอยู่ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ายงอ่ะ พอยงใส่กับซอสหมักอ่ะ แล้วยงก็แช่ตู้เย็นไว้ทุกคน แล้วยงก็ไปทำงาน <laughs> สวัสดีกับพลังน้ำใจที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพยายาม เอ่อ กลับขึ้นมาสำหรับบ้าน บ้านหลังใหญ่นี้นะคะทุกคน เพราะว่าพยายามจะกลับขึ้นมา เอ่อ เพราะว่าแต่ว่าไม่เคยหายไปจากไหนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่ายงอ่ะ คือแบบแว้นตลอดเนาะ เออ ก็คือว่าไม่ได้แว้นหรอกใช้คำว่าเฝ้าบ้านเพื่อนๆอ่ะหลายบ้าน อ่าฮะ เอ่อ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคนนะคะ ก็มาระยะหลังเนี่ย คือยงไปรัวอยู่กับบ้านหลังใหม่ก็คือ Yonk Happy Eat นะคะ อ่า ก็ไม่ได้เอามาปักหมุดให้เพื่อนๆได้ ได้ ได้ตามกันเนาะทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวค่อยๆบอกไป อืม โอ้ยทุกคน น่ากินน่ะ ดูดิ พี่ปฐมพรน่ากินมากเลยอ่ะ อืม นี่ทุกคน นี่นะคะ ทำเองได้นะคะทุกคน เพราะว่าเวลาไปซื้อเขาอ่ะ มันราคาก็ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงพอสมควร อ่า เวลาไปซื้อ BBQ อะนะคะทุกคน ดังนั้นถ้าเกิดแบบพอมีเวลาอย่างเงี้ย ยงก็จะมาเสียบกินเอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ เจ้าซอสปรุงรสอะนะคะทุกคน อืม มันก็จะมีซอสปรุงรสขาย อ่า ซอสหมัก ซอสอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นตัวช่วยให้เราได้แบบดีมากๆเลย ในการแบบทำอาหาร สำหรับคนที่แบบทำอาหารไม่เป็นอย่างยงอะ พอแบบ เอ่อ มีตัวช่วยพวกนี้มา มันก็เลยทำให้การทำอาหารน่ะของเราอะแบบง่ายมากขึ้น นี่นะคะ ก็หมุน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 โคเลโคเลไปนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะได้ อ่ะ เดี๋ยวจะต้องมาดูกันว่าวันนี้ยุ้งจะทำได้สักประมาณกี่ไม้นะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะได้ไม่สักกี่ไม้อะ เพราะว่าเราก็เตรียมหมูไว้ไม่เยอะนะคะ ทุกคน อืม น้ำอันนี้ก็เอาไว้แบบทาตอนที่ย่างก็ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ โห ทุกคน ฟรีสุดๆ เห็นไหมคะ น่ากินทีเดียว น่ากินทีเดียวสำหรับบาร์บีคิวของยง เดี๋ยวยงจะขอหั่นอันนี้ต่อนิดนึงทุกคน เพราะว่าพริกมันหมด นี่ ขอหั่นพริกไปด้วยนะคะทุกคน เวลาหั่นพริกอะยงจะมีปัญหาตลอดทุกคน เพราะว่ามันจะชอบแสบร้อนหลังจากที่เราทำไปแล้ว แต่วันนี้มือเลอะแล้วเราต้องไปต่อทุกคน อืม มีดก็ไม่ต้องห่วงนะคะ สำหรับมีดบ้านคนโสดนี่ ความคมก็ระดับ ระดับที่ใช้ได้ก็บุญแล้วนะคะ อ่าฮะ วันนี้พริกจะพอหรือเปล่านะคะทุกคนนะคะ อืม นี่ อันนี้พริกเนี่ยคือเหี่ยวมาก ตอนแรกอะยงอะอยากมาตำ เขาเรียกว่าตำอะไรนะที่แบบทางเหนือที่เขาแบบเอาพริกไปย่างอะนะคะ ตอนแรกอะซื้อมาตั้งใจไว้แบบนั้นแหละ แต่ก็คิดไปคิดมา หุ้ยมันยังทำไม่คล่องอะ ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะทำนะคะ อือฮึ กลัวแบบเดี๋ยวจะแบบพี่ๆเขาต้องแบบมาหัวเราะกันแน่ๆเลยนะคะ อือฮึ เพราะว่ายงทำอาหารแบบยังไม่ค่อยเก่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็เวลาทำแล้วก็มันก็จะแบบเหมือนแบบสะดุดบ้างอะไรบ้างนะคะ อืม เนี่ยนะคะ สำหรับใครที่แบบ เอ้ย ทำอาหารยังแบบไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยใดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาดูวิธีการของยงได้นะคะ อือฮึ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวยงไปเอาถาดมานิดนึงนะคะ เอาถาดมาใส่ เวลาขึ้น แม่ว่า ใส่ขายาว ใส่ขายาว จ้า อ๋อ แม่เรียก โอเค ใส่กางเกงขายาว โอเค นี่ทุกคนเสร็จไปแล้วสี่ไม้นะ ปึ๊บ สวัสดีพ่อหิว อืม วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ยงก็เริ่มมีเวลานะคะทุกคน เริ่มจะมีเวลากลับมาแบบทักทาย เอ่อ ในไลฟ์สดกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ บางทีแบบเวลาถ้าเกิดแบบยงไลฟ์สดแบบนานๆน่ะทุกคน อ่า ที่ยงไม่ค่อยขึ้นบ้าน Happy Share นานๆน่ะ บางทีไลฟ์ถ้าเกิดแบบไลฟ์ยาวๆนะคะ ทุกคนบางที บางทีก็ถึงกับป่วยได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดแบบนอนน้อยหรืออะไรที่แบบพูดนานๆติดๆกันนะ พี่สมบูรณ์สวัสดีพี่สมบูรณ์ อุ๊ย I love you นะคะ โอ้โห มาแบบวันนี้มาแบบฮิวใจ มาแบบฮิวใจเลยนะคะ อ่าฮะ ขอบคุณนะคะ ตัวเขียวมาเลยนะคะ อ่าฮะ เอ่อ เดี๋ยวยงไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมากันนะคะ อ่าฮะ เพราะว่าสายตาอันน้อยนิดแล้วก็สายตาอันสั้นของยงนะคะ อยู่ในห้องนอนเพราะว่าน้องควรเก็บ ตอนนี้น้องแมวเหมียวชุดใหม่ของ Yonk ก็เริ่มจะอายุครบหนึ่งเดือนแล้ว แล้วก็เริ่มจะ Yonk จะพยายามฝึกให้น้องกินอาหารเม็ด ตอนนี้จะได้ยินเสียงน้องหน่อยนะคะ เงี้ยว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 กันอยู่นะคะ อ่า สวัสดีนะคะ เอ่อ เคยขายบาร์บีคิว พ่อเคยขายบาร์บีคิวเหรอ อ่า สวยน่ากินจังนะคะ อ่า มีแปรงทาซอสหรือยัง แปรงทาซอส หน้าตาเป็นยังไงอะ แปรงทาซอสเหรอ มารอกินนะคะ แม่น้องนะคะ พี่ถานะคะ I love พี่ถานะคะ อ่า นี่นะคะ แปรงทาซอสหน้าตาเป็นยังไงอ่ะพ่อ อ่า เขาบอกด้วยนะคะ เอ่อ แปรงขนกระต่ายนะคะ พ่อบอกเป็นแปรงหน้าตาขนกระต่ายเหรอคะ แปรงขนกระต่าย หน้าตามันเป็นยังไง แปรงทาซอส ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่น่า ไม่ เดี๋ยวเสียบไปก่อนนะพ่อเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาว่ามีหรือเปล่า อือฮึ มันเป็นแปรงหน้าตามันเป็นยังไง ไม่มีก็ใบตองพับทบทบฉีกนะคะ อ่า เจ๊พรสวัสดีค่ะ อุ้ยพ่อ แล้วตอนนี้เหรอ อุ้ย ยุงกัดยุงมา อ่า อ๋อ ต้อง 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 ต้องทาตอนที่เรา ตอนที่เราย่างเหรอ ยุงก็ไม่รู้นะคะ อือฮึ เอ่อย่างไปทาซอสไปนะคะ อ่าฮะ อ่า เจ๊พร เอ่อ พ่อบ้านก็แนะนำมานะคะ พ่อบอกว่าเคยทำนะคะ อุ๊ย บางอันยงหั่นชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่า อุ๊ย มันเสียบไม่เข้า ตอนนี้หมูมันยังเย็นไม่หมดนะ อันเนี้ยยงหมักกับซอสบาร์บีคิวที่มันเป็นซอสขวดไว้ หูย ทุกคนอันนี้ my god ใหญ่ไปไหนเนี่ย อืม อืม โอ้โห ทุกคน โอ้ my god อ่ะ อือหือ นี่นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าใครมาแบบมา เอ่อ มาอยู่กับยงนะคะ ทุกคนนะคะ เจ๊พรมาหายงได้นะคะ อ่า ก็แต่ว่าต้องรอยงหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าจะกินเลยนะคะ ยงก็น่าจะประมาณสามชั่วโมงจะได้กินหรือเปล่า ทุกคนดูนะคะ อะ ก็สวยอยู่นะทุกคนเนี่ยมันก็มีความเป็น มันก็มีความเป็น BBQ นะคะ มันก็ยังสวยอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ อืม อ่า หมูใหญ่ไฟสุกยากผักไหม้นะคะ อ้าว เหรอ มันไม่ balance เหรอพ่อเหรอ อุ้ยมันยากจังเลยอ่ะทุกคน อ่า มัน มัน มันยากจังยายเล็ก สวัสดีค่ะยายเล็ก ยงทำ BBQ อ่ะยายเล็ก ยงรอดหรือร่วงยายเล็ก อือหือ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันตอนที่ยงย่างนะคะ รันเวย์นี้ยงจะมานั่งเสียบไม้ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ อ่า ไม้เหลี่ยม ไม้แหลม ไม้แหลมคนยงเอาไปล้างน้ำมาไม้อ่ะ แต่ว่าจริงๆต้องเอาไปแช่น้ำใช่ไหม อ๋อ ยงก็ ยงเห็นมันอยู่ในถุงแล้วแบบตอน โอ๊ย ทุกคน ตอนที่ซื้อมานะคะ ยุงเริ่มมา ยุงเริ่มมา ยุงมันชอบกัดขายุงจังเลย อืม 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 อ่ะ ทุกคน หุ้ย ลืมไอ้นี่ไป ลืมพริกหยวก ไม่เป็นไร สลับไปแบบนี้เลย อืม นี่ ทุกคน ปั๊บ เข้าให้ แล้วก็หมูอีกสักหนึ่งชิ้น อืม ไม้ก็คือแบบใหญ่บิ๊กไปเลยทุกคน ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะเสียบมือเอาได้นะคะทุกคน อ่า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆทำก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเรานานๆเราแบบไม่ใช่นานๆทำทีนะคะ ไม่ค่อยได้ทำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อือฮึ อันนี้ทำเพราะความอยากกินด้วยนะคะ อ่าฮะ พ่อบอกว่าต้องทาซอสไปย่างไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหา เอ่อ แปรงที่ทา ทาสีทาบ้านได้ไหม ได้ไหม แปรงที่ทาสีทาบ้านได้ไหมอะพ่อ ทำกินเองยังไงก็ได้นะคะ อ่าฮะ มันยังไม่ได้ใช้เลยนะ แปรงที่แบบทาสีทาบ้านนะ อือฮะ ซื้อสีมาทาบ้านนะคะ แต่ว่ายังไม่มี พ่อบอกไม่ดี ทำไม เอ้า มันใหญ่ดีนะพ่อ ทาแบบแป๊บเดียวเสร็จเลย อือฮึ เออ วันนี้ วันนี้ได้กินนะคะทุกคนนะคะ อ่าฮะ วันนี้เดี๋ยวรันเวย์ทั้งคืนเลยนะคะ อ่า รันเวย์ทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ทำ ทำอาหารทั้งคืนนะคะ เป็น เอ่อ เป็นแม่ครัวทั้งวันทั้งคืนนะคะทุกคนนะคะ อ่าฮะ อื้อหือ นะคะทุกคน มันสุดยอดเลยจริงๆนะคะทุกคน มันต้องเล็งดีๆนะคะ เพราะทิ่มไปก็อาจจะทิ่มมือได้นะคะ อ่า พี่เหิน สวัสดีพี่เหินค่ะ ช่างหมึกสวัสดี อืม Yonk ชอบวิถีชีวิตช่างหมึกมากเลยทุกคน อือฮึ อ่า ไปดูกันได้นะคะ คิดถึงนะคะ ช่างหมึกนะคะ อ่ะ ไปบอกคิดถึงเขาอีก เออ ทำไมเป็นคนอย่างนั้นเนาะ เจ๊พรเนาะ วันนี้เราไป <chuckles> เราไปหาช่างหมึก เราคือคิดถึงช่างหมึกนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนคือช่างหมึกเขาจะแบบรันเวย์ แล้วเราก็แบบไปนั่งเฝ้าเขานะคะ อยู่ใต้ ใต้ต้นหมาก ใต้ ใต้ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ ไปบอกคิดถึงเขาซะงั้นนะคะ อ่ะฮะ เป็นผู้ เอ่อ เป็นสาวเป็นนางนะคะ บอกคิดถึงไปทั่วนะคะ <chuckles> อืม นี่นะคะ โอ้ ทุกคน Yonk ได้หลายไม้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวก็น่าจะอีกสักประมาณสองไม้ สองไม้ก็เสร็จแล้ว ทุกคนอดทนกับ Yonk หน่อยนะคะ เดี๋ยว Yonk ก็จะโตแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ กับการที่บางทีเราจะมานั่งแบบ ถ้าใครแบบจะมาปาร์ตี้บ้าน Yonk นะคะ กรุณาทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณแบบให้เป็นให้มากที่สุดนะคะ พี่ไปทุกวันนะคะ ถึงจะเป็นคลิปนะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่ดี เนาะ เจ๊พรเนาะ เออ เพราะมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบคิดถึงอ่ะ เออ อะ ไปบอกคิดถึงเขาอีกแล้ว <laughs> เออ เออ นี่นะคะ อืม เพราะว่ามันเป็น เอ่อ คลิปเขาน่า น่าดูอ่ะ น่า เป็นแบบ เอ่อ เป็นเรื่องราวแบบเหมือนกับเป็นอาชีพของ ของเขาอะเนาะ อ่า เป็นอาชีพ แล้วมันก็ธรรมชาติดี อะฮะ อะฮะ เอ่อ ชักแปลกๆแล้วนะ แปลก <chuckles> ไม่ แต่ก่อนน่ะ คือ Yonk อะตามเจ๊พรไป อ่า ตามเจ๊พรไปแบบ เอ่อ บ้านช่างหมึกอะ อืม แต่ก่อนเจ๊พรไปทาง ทางไหนเราก็ตามกันไปเนาะ เราก็ตามไป แล้วก็ เอ่อ เราก็เลยแบบเหมือน เอ่อ ไป ไปรู้จักแบบวิถีชีวิตการทำสวนปาล์ม การทำแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าฟาร์มกุ้งอะไรแบบเนี้ย อ่า อ่า นี่นะคะ โอ้ ทุกคน นี่เสียบไปเสียบมา โอ๊ย ชิ้นนี้ทำไมมัน ชิ้นนี้มันเสียบเข้ายากมาก อืม พ่อตกลงคือแปรงที่ แล้วพ่อแปรงสีฟันได้ไหมอะพ่อ ทุกคนแบบว่ามัน มันได้ไหม อ่ะ และแล้วนะคะ พริกหยวกเหี่ยวๆของ Yonk ก็เพียงพอนะคะ อ่า นี่นะคะ พี่เห พี่เหิน พี่เหินเหงื่อตกเลย พี่เหินใจเย็นๆดิพี่เหิน คนมันก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ พี่เหินเนาะ เออ ช่วยกันหน่อยดี น้องเนี่ย น้องจะกินบาร์บีคิว พี่เหินมันก็ต้อง เอ่อ อุตส่าห์แบบไปซื้อซอสมา ซอสบาร์บีคิวมาเลยนะ อือหือ อ่าได้นะนะคะ พี่ใช้ประจำนะคะ เดี๋ยวจะต้องเข้าไปดูก่อนนะคะว่าอุปกรณ์อ่ะ ยงอ่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น แต่อุปกรณ์ปาร์ตี้อ่ะยงจะชอบมี เพราะว่าบางทีแบบเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนอ่ะยงจะเปิดบ้านปาร์ตี้แบบ คือตอนนั้นยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่เนาะ แต่พอตั้งแต่อายุสี่สิบก็ไม่ค่อยเปิดบ้านปาร์ตี้แล้วทุกคนอ่าฮะ เพราะว่าเริ่มเริ่มแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็จะเปิดบ้านปาร์ตี้บ่อย ดังนั้นก็ เอ่อ ดังนั้นของมันจะอยู่ในกล่องในลังแบบอุปกรณ์ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่ายงอ่ะจะทำไม่ค่อยเป็นทุกอย่างมันก็คือจะสั่งหรือไม่ก็เพื่อนก็จะมาทำกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เสร็จแล้วเห็นไหม เป็นไงล่ะ น่ากินไหม นี่ค่ะ และนี่ก็คือบาร์บีคิว เสร็จสรรพเรียบร้อยได้กี่ไม้เนี่ย ห้า โอ้ยได้เก้าไม้เองนะคะทุกคน โอ้ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน ป๊าบ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาซอสอันนี้ใช่ไหม อ่า ท่านพี่ตื่นรู้สวัสดีค่ะ พ่อหิวนะคะ พี่ครีมเองนะคะ อ่า พ่อ พ่อ พ่อหิว เราคือเราเอาซอสอันนี้ใส่ถ้วยใช่ไหม เราก็ใส่แปรงทาตอนขณะที่ย่างใช่ไหมพ่อ อือฮึ นี่ อ่า ได้แล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้ว และนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ สำหรับ BBQ อ่า ของ Yonk happy share ในค่ำคืนนี้นะคะทุกคน พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปก่อไฟนะคะ แต่ว่ายงจะไปก่อไฟสำหรับรันเวย์หน้านะคะ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆนะคะ ยงก็จะมีเวลายงก็จะมาขึ้นรันเวย์ถี่ๆให้นะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าเอ่อยงไม่ค่อยอยาก ถ้าเป็นบ้านหลังนี้ ยงจะไม่ค่อยแบบอยากจะไปตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะคะ ยงอยากจะมีคอนเทนต์แล้วก็เป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันของยงด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ไปเฝ้าเพื่อนๆพี่ๆก็เริ่มผ่านไปหลายบ้านแล้วนะคะ อ่า พี่กากาก็ผ่านแล้วนะคะ อ่าฮะ พี่เสน่ห์ก็ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือบ้านพี่สมเกียรตินะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีบ้าน เอ่อ ป้าทัศนีทูเดย์ บ้านยียอย แล้วก็บ้านจกโจกอีกนะคะ ที่กำลังเก็บเวลาอยู่ ก็เดี๋ยวจะต้องตามไปช่วยกันนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้วันนี้นะคะทุกคน บาร์บีคิวเสียบไม้ของยงก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วจ้าทุกคน มันก็เสียบยากนะ ยงก็ดันดันดันพี่พีเอ่อ พีเจ คนภูเขานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะไปปิ้งบาร์บีคิวกันนะคะทุกคน แต่ว่ายงจะไปปิ้งสำหรับรันเวย์หน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรันเวย์หน้าก็จะไปก่อไฟนะคะ เดี๋ยวดูนะคะทุกคนว่ายงอาจจะไปต่อในการเก็บเวลาที่อีทหรือว่าจะมาที่แชร์นะคะทุกคนนะคะ อ่า ก็เอ่อฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับบ้านหลังใหม่ของยงนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็บ้าน Yonk Happy Eat นะคะนี่ค่ะเสื้อสีแดงแบบนี้นะคะที่อยู่ด้านล่างนี่นะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับ Yonk Happy Eat ตอนนี้กำลังเก็บเวลาอยู่นะคะก็เวลาวิ่งมาอยู่ที่ประมาณเอ่อแปดเก้าร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคะก็ค่อยเอ่อค่อยๆเก็บไปนะคะทุกคนนะคะอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สำหรับรันเวย์หน้านะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะรันเวย์นี้นะคะ Yonk Happy Share ก็ขอ say bye bye ก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาแปรงทาซอสตอนขณะย่างก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะอ่าฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายงจะหาแปรงเจอหรือเปล่าถ้าหาไม่เจอจะได้แปรงแบบไหนนะคะพี่ๆเพื่อนๆรันเวย์นี้ก็ say bye bye ก่อนนะคะบ๊ายบาย I love you บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ